เฮ้ยเฮ้ย
เจน่าจะจัดให้สักดอก
โอ้โห
ดอกกุหลาบสวยๆ เฮ้ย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  ป้า อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเขาไปตีหน้ามึงกระดูดถีบสองตีนแล้วกูก็เก่งขาหนึ่งให้อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งเอาอยู่ว่าเลยไอสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งเอ้าอยากใส่จอแดนแล้วเขาไปตีหน้ามึงกระดูดถีบสองตีนแล้วกูก็เก่งขาหนึ่งให้อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งเอาอยู่ว่าเลยไอสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งโซโล่อาจารย์ดุ๊กเฮ้ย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  โอ้ย no no อย่าไป อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเขาไปตีหน้ามึงกระดูดถีบสองตีนแล้วกูก็เก่งท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งเอาอยู่ว่าเลยไอสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งเอาอยากใส่จอแดนแล้วเขาไปตีหน้ามึงกระดูดถีบสองตีนแล้วกูก็เก่งท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างหนึ่งเอาอยู่ว่าเลยไอสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไปไปไป
โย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 วิวิวิ
กลับไปเดี๋ยวไปหาคอนเสิร์ตให้
โอ้โห
หรือยังจอแดน
จอแดน
จัดให้มาเฟียที่หน้าตาดีครับวันนี้ เฮ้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  No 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 yeah yeah มาเฟียยาวไป One two three
ฮัลโหลพี่เชื้อ
แม่จ๋าแม่จ๋า เหมือนเป็ดน้อย ไม่มีอะไรจะนอกจากนั้นแล้วเธอจะชอบไหมนะเอาเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพียวแล้วเธอจะชอบไหมคะเธอจุดไม่เป็นแค่ส่องไฟมา พี่มามาสิตา จะพาเธอไปดูมาริวันนะ บอกให้เธอตรงมาทางนี้นะ จะจัดให้หลายที่เธอจะวันนะ Let's go เฮ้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  อย่ามาแต่ผมไม่ใช่มาริวันนะ ดูแลมันจะเป็นดาวผมขอแดงเหล้าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากไบโพลา ต้องคอยห้ามตัวเองกูดูไม่ได้เด็ดขาดเฮ้
Back server ว่างอยู่บน back server แอลเลดี้ช่วยไปบอกแอลเลดี้
ยังไง
Back server under the back server
นับหนึ่งนับสอง
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่มีอะไรนอกจากเงิน
แล้วเธอจะชอบไหมนะเอาเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอยากเพียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ เธอจึงไม่เป็นแค่ส่งไฟมา
ก็เฮมามาสีตา จะพาเธอไปดูมาริหัวหน้า บอกให้เธอมานั่งตรงนี้นะ จะจัดให้หลายทีถ้าเธอว่าได้
อย่าไป
โอ้ย
แต่ผมไม่ใช่มาริวันนา ดูแล้วมันจะเป็นดาวผมขอได้เล่าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากไบโพลาร์ ต้องคอยห้ามตัวเองคุณดูไม่ได้เด็ดขาด
แบ็คเชเวอร์ว่างอยู่บนแบ็คเชเวอร์
ยังไง
ไอเลดี้ช่วยปะบอกเดินเลดี้
มั่วหรือเปล่า
แบ็คเฟอร์ช่วยปะบอกแบ็ค
ผมว่าแล้ว
ผมไม่เคยกลัวอยู่
ไป อาจจะชอบไหมนะเอามาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ อร่อยอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ เธอจุดไม่เป็นแค่ส่งไฟมา
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ
เธอจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา โอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทางโอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่ไออยากตามไปเป็นคู่ซ้อนสัน ดอกว่า เย้ ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนและผู้แก้มสะอ่อนและผู้สอนไผ่นอตอนย้อนสะอ่อนเจ้าได้ลาถามตะกอกเนี่ยนาจะมีแฟนเดบอ แน่นเห็นตั้งแต่สองตัวโตใจอายุอายุใจอายุอายุทนได้บ่นอบ่แม่นมักแล้ว บ่เอ้าโอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่เดินดงพองใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่ไออยากตามไปเป็นคู่ซ้อน สนุกว่า
ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนแล้วผู้แก้มสอนคนไปนอ
พี่เต้
ที่ไปหลังยังพักกับแก้วนางนิ่มเพชรเอวกับไล่ใส่คอก็ควายอยากใจใส่ทุ่งขอแค่เจ้าประสงค์บอกมากับพ่อบอกปากบ่ได้แต่เดือดกับดาวชีวิตอุทิศให้เจ้าแค่ได้ตุ้มตา อนอตก็จะพอ
Let's go โอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่เดินดงพองใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหนอมัมพนางเจ้าเสียไปใส่ไออยากตามไปเป็นคู่ซ้อน สนุกว่า
บิลีแก้มพนังบิลี แม่นเจ้ามีหรือยังผู้สอนบอกพนังผู้พันอ่อนยามนอนไฟตกบนเก่าคันแม่นบุญ มาลากามเทพสุขหลังสองเอาให้ไอ้ได้นอนห่มเจ้าคำลาสิว่าจังใด
พอเลยครับ
แม่นหัวใจของไอ้เบาผู้ใส่ กูมองพนังเจ้ากับพงรับรู้คันบุญยังอยู่แล้วก็เป็นสุขหลังสิพานางไปกินชาบูใส่เสื้อโคไปเดินเซเว่นโปรดจงเห็นแววตาของไอ้ผู้ใดก็ได้สุขหลังอยู่แน่รอบ่ไหวต้องตายแน่ๆ
พร้อมกันเด้อพร้อมกัน มือนี้ก็ ตามสัญญาเลยปู่เอ้ยมือนี้ก็มือเดือนหกออกมาคำหนึ่งฉะนั้นฝูงผู้ขาทั้งหลาย3 4 5 บ้าน
ได้ดอกเดียวสามบ่
บ้านนาคำบ้านม่วงผาบ้านธาตุเจริญ ทั้งบ้านหัวหน้านี่ล่ะฉะนั้นมาคารวะปู่มือนี้คารวะปู่เกี่ยวกับเดือนหกทำมา ทำให้ทำหน้าแล้วฉะนั้นผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้สอดส่องสรญานเบิ่งลูกเบิ่งหลานมื้อนี้ผู้ขาได้นำหัวหมู ไก่มีของหวานอาหารหวานข้าว มาถวายปู่ฉะนั้นขอให้ปู่รับรู้ถ้าอยู่ไสขณะนี้ขอเชิญขอนิมนต์เดินทางมารับทานอาหารเหล้ายาปลาแป้งทั้งหลายคือปีนี้ก็ขอฝนเด้ปู่ฟ้าก็บ่ต้องเอาลมก็บ่ต้องเอานะครับเอาแต่ฝนอย่างเดียวฉะนั้นตกมาตามถูกต้องฤดูกาลสา
ปกปักรักษาลูกเรียนเด้อ
เบิ่งแย่งเด้อ ชาติเจริญมองเขาหัวหน้า
ปู่ตาม่วงเฒ่าหัวนาเฮาครับ เป็นที่เลื่องชื่อลือนามครับ ปกปักรักษาลูกต้นลูกเทียน บ่ว่าสิเป็นบ้านม่วงเฒ่า บ้านหัวนา เจ้าพระน้องชุมชนบ้านทุ่งไทรทอง ชาติเจริญ บ้านนาคำ ตำบลคำเคน ให้นำคุ้มครอง ครับ เอาแต่ฝน ครับ ลมบ่เอา ฟ้าบ่เอา ครับ ปกปักรักษา กับสิ่งที่มันเลวร้าย กะนำปัดเป่าเอา ครับ
ครับ ด้านหลังนะครับเด้อ จุด
เป่าแล้ว
เทียนนะครับ ใน
บ่มีซะเลย
ทุ่งหลังงัวของพี่ของน้องนะครับเด้อ
เทียน
ที่ทางเรานะครับ พี่น้องบ้านเฮา
ขอให้ลูกหลาน
ทุกคนนะครับ หลายคนทุกคน เจ้าปู่เจ้าตานะครับ เพิ่นก็
เบิ่งแยง